เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร ข้าไปที่นั่นเพื่อหาหนังสือเล่มหนึ่งแต่ก็ไม่เจอ ทั้งหมดมีแค่นั้นแหละ อ๋อ เช่นนี้นี่เอง แล้วพวกเราก็ใช้เวลาทั้งช่วงบ่ายคาดเดากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นนี้เนี่ยนะ ข้าได้แจ้งไปยังนักปรุงยาทั้งสิบคนที่จะมาเข้าร่วมการสอบโต้วาทีแล้ว พวกเขาจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เจ้าไปเตรียมตัวให้พร้อมซะ แล้ววันพรุ่งนี้ตอนบ่ายค่อยมาที่นี่ เข้าใจแล้วขอบคุณครับ แล้วเจอกัน เจ้าแพ้ข้าแล้วส่งเงินมาให้ข้าซะ ใช่ข้าแพ้จริงๆ แต่เจ้าก็ไม่ได้ชนะไม่ใช่เหรอ เจ้าเดิมพันไว้ว่าเขาแค่สร้างภาพไม่ใช่หรือ เฮ้อไม่อยากจะเชื่อเลยว่านักปรุงยาพวกนั้นจะมาพนันเรื่องของฉันกัน อาจารย์จางขอบคุณค่ะ เจ้ายานั่นเจ้ากำลังทำอะไรนะ ลุกขึ้นเถอะทำไมเจ้าถึงมาขอบคุณข้าล่ะ เธอคุกเข่าทันทีที่เห็นฉันหรือว่าจะเป็นเพราะ โรคของเธอหายดีแล้วงั้นหรือ เจ้ากินหญ้าพญาตะวันหิมะไปแล้วใช่ไหมมันได้ผลดีไหม เอ๊ะ อาจารย์จางข้ามันโง่เขลาเองข้าขออภัยด้วยที่มองร้ายท่านมาโดยตลอด หา ฉันเพิ่งจะได้เป็นแค่ศิษย์นักปรุงยาเองนะทำไมเขาถึงทำตัวนอบน้อมแบบนี้แล้วล่ะ หรือเธอคิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อหาวิธีปลุกสายเลือดของเธอกัน บางทีเธออาจจะรู้สึกประทับใจเมื่อรู้ว่าฉันได้เข้ารับการสอบโต้วาทีที่ยากและอันตรายอย่างมาก เธอคงคิดว่าฉันยอมรับความเสี่ยงทั้งหมดนี้เพื่อพวกลูกศิษย์สินะ ในตอนแรกฉันต้องการลูกศิษย์ก็เพื่อไม่ให้ถูกไล่ออกเท่านั้นแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทุกๆคนก็ล้วนแต่มีความรู้สึกนึกคิด พวกเขาจะปฏิบัติต่อพวกคุณเหมือนที่คุณปฏิบัติต่อพวกเขา ความปรารถนาที่จะเรียนรู้และความกตัญญูของเด็กๆพวกนี้ทำให้ฉันตระหนักรู้ถึงภาระหน้าที่ของการเป็นอาจารย์เลย อย่ากังวลไปเลย พวกเจ้าคือลูกศิษย์ของข้า ข้าจะพาพวกเจ้าทุกคนไต่เต้าขึ้นไป จนกว่าจะถึงจุดสูงสุดของเส้นทางแห่งการบ่มเพาะเอง อาจารย์จาง ข้ามีเงินไม่พอสำหรับหญ้าพญาตะวันหิมะ ในตอนนี้ข้าสามารถให้ท่านได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น คิดเสียว่าเมืองไปอยู่ของเราซื้อต่อมาจากท่านก็ได้ เราตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ให้คุณหนูของเราต้องเสียเงินในการเรียนใดๆเด็ดขาด ไม่ต้องจ่ายหรอก มันก็แค่สมุนไพรไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย อาจารย์จาง ท่านมอบสมุนไพรราคาหนึ่งแสนเหรียญทองให้กับคุณหนูโดยไม่ลังเลเลย ข้าชื่นชมในน้ำใจของท่านเป็นอย่างมาก ข้ารู้สึกละอายใจยิ่งนักที่คิดว่าท่านเป็นพวกที่คิดจะหลอกลวงคุณหนู เออราคาหนึ่งแสนเหรียญทอง ห้ามใจไว้ก่อน หญ้าพญาตะวันหิมะราคาหนึ่งแสนเหรียญทองจริงๆงั้นเหรอ ถ้าฉันรู้ว่ามันจะมากขนาดนี้ฉันคงรับเงินไว้แล้ว เออหรือว่าอาจารย์จางไม่รู้ราคาของมันงั้นเหรอครับ ก็ต้องไม่รู้อยู่แล้วสิฟ้า หนึ่งแสนเหรียญทอง ฮ่าฮ่าข้ารู้ราคาอยู่แล้วแต่สำหรับข้าเงินนั้นไม่มีความหมายเลยแม้แต่น้อย เจ้าหยาคือลูกศิษย์ของข้าแม้ต้องสูญเงินอีกสองแสนหรือสามแสนเหรียญทองเพื่อนางข้าก็ยอมได้ ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงแค่สมุนไพรราคาหนึ่งแสนเหรียญทองเลย คุณหนูของข้ามีอาจารย์ที่ดีจริงๆผู้ชายคนนี้เป็นอาจารย์ที่มีคุณธรรมสูงส่งอย่างมากแต่ข้าดันเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นพวกที่จะมาจีบข้า และข้ายังพูดจาเหน็บแนมเขาด้วยน่าอับอายจริงๆเช่นนั้นแล้วพบกันใหม่ข้าต้องไปเตรียมตัวสำหรับการสอบโต้วาทีในวันพรุ่งนี้อยู่ ต้องสูญเสียเงินหนึ่งแสนเหรียญทองเพื่อสร้างภาพนี้มัน ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วมันขาดทุนสุดๆเลย คุณหนูครับบอกข้าเกี่ยวกับอาจารย์จางและโรคของท่านทีครับทำไมท่านถึงจำเป็นต้องใช้สมุนไพรนี้งั้นเหรอครับ หอพักของสถาบันหงเทียน อาจารย์จางตอนแรกข้าก็ไม่ได้ชอบเขามากนักจนกระทั่งข้าได้เข้าฟังการสอนของเขา อะไรเนาะร่างกายอินบริสุทธิ์ ท่านมีร่างกายอินบริสุทธิ์งั้นหรือ พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยและยังให้ท่านฝึกฝนทักษะหยกขาวอีก ในเมื่ออาจารย์จางเก่งกาจถึงเพียงนี้ ทำไมเขาจึงมีชื่อเสียงที่ไม่ดีนักล่ะ ลุงเหยาวันนี้ทางสำนักวิชาการได้เปิดแบบทดสอบความประสงค์กับหลิวหยาง ท่านรู้เรื่องนี้หรือไม่ ท่านหมายถึงความจริงแล้วผู้อาวุโสซางเฉิงใส่ร้ายอาจารย์จางงั้นหรือ หากเป็นเช่นนั้นข้าก็เข้าใจอาจารย์จางผิดไปจริงๆปัดซบจริงๆแม้ข้าจะไม่เคยพบอาจารย์ซางเฉิงก็จริงแต่หลานชายของเขา มันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและชั่วร้ายสุดๆดังนั้นปู่ของมันต้องไม่ใช่คนดีด้วยอยู่แล้ว ลุงเหยาท่านคงจะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์จางบ้างข้าหวังว่าหลังจากนี้ท่านจะเคารพเขามากขึ้นนะ โปรดมั่นใจได้เลยครับข้าไม่ใช่คนโง่เสียหน่อย ในเมื่อข้าได้รู้ความจริงทุกอย่างแล้วข้าก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่าในอนาคตข้าควรทำอย่างไร อย่างไรก็ตามซางเฉิงและซางบินคือตัวต้นเหตุที่ทำให้ข้าต้องเข้าใจอาจารย์จางผิดไปเห็นทีข้าคงจะต้องไปคุยกับท่านเจ้าเมืองเพื่อให้ลงโทษพวกมันเสียแล้ว ใช่แล้วคนชั่วช้าเช่นนี้สมควรถูกลงโทษ ลุงเหยาช่วยกระจายข่าวนี้ให้ที ยิ่งคนรู้มากยิ่งดี ได้เลยให้ข้าจัดการเองครับคุณหนู ขอบคุณนะลุงเหยา หอพักของจางส่วน หนึ่งคืนผ่านไปเร็วจริงๆ ด้วยพลังปราณบริสุทธิ์ของฉันและเคล็ดวิชาวิถีสวรรค์การทะลวงระดับก็เป็นเรื่องที่ง่ายได้แต่การจะเปิดจุดลมปราณยี่สิบจุดในคืนเดียวยังคงต้องใช้เวลาอยู่ดี อาจารย์จาง นั่นพวกเจ้ากำลังทำอะไรนะ อาจารย์จาง อาจารย์จาง ทำไมเจ้าเหยียนเฟิงถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ อาจารย์จางข้าได้ออกจากชั้นเรียนของอาจารย์ลู่มาแล้ว หากข้าสร้างปัญหาให้ท่านสามารถลงโทษข้าได้ตามต้องการเลยครับ ฉันก็คิดว่าลู่ซุนมายุ่งกับฉันโดยไม่มีเหตุผลซะอีก แต่ตอนนี้ฉันรู้เหตุผลแล้ว ลูกศิษย์ของอาจารย์ระดับดาวเด่น เลือกที่จะลาออกมาอยู่กับอาจารย์ขยะ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครยอมกันได้หรอก ในเมื่อพวกเจ้ามากันแล้วก็เข้ามาก่อนสิ ขอบคุณครับ เอาละเริ่มเรียนได้ อาจารย์จางกำลังพูดถึงปรัชญาแห่งการบ่มเพาะวิถีใหม่ แค่สิ่งที่อาจารย์จางพูดมา ก็เพียงพอแล้วที่จะล้มล้างปรัชญาเดิมๆในโลกแห่งการบ่มเพาะนี้ได้ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ กลับบ้านไปก็อย่าลืมฝึกฝนกันต่อด้วยล่ะ ครับ การสอบโต้วาทีกำลังจะเริ่มแล้ว ฉันต้องรีบไปแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์จาง ท่านโอหยางสั่งให้ข้ามารอท่านที่นี่ เขาบอกว่านักปรุงยาทั้งสิบท่านมาถึงแล้ว การสอบโต้วาทีสามารถเริ่มได้ทุกเมื่อค่ะ แน่นอนว่าท่านยังสามารถล้มเลิกความคิดที่จะสอบโต้วาทีได้ค่ะ ข้าไม่ล้มเลิกหรอก เช่นนั้นตามมาทางนี้เลยค่ะ เพื่อการประลองในอีกครึ่งเดือน เพื่อหวังหญิง เจ้าหยา เจิ้งหยาง หลิวหยาง และหวังเถา ข้าต้องเข้ารับการสอบโต้วาทีนี้ และจะล้มเหลวไม่ได้เด็ดขาด ถึงแล้วค่ะ อาจารย์จางยินดีต้อนรับ จางสวนเจ้ายังคงไม่ยอมล้มเลิกสินะ ข้ามั่นใจเลยว่าด้วยความสามารถของเจ้า ในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปี เจ้าคงจะได้กลายเป็นนักปรุงยาอย่างเต็มตัวแน่นอน หากเจ้ายินดีที่จะเป็นลูกศิษย์ของข้าล่ะนะ ไม่เป็นไรครับ ครึ่งปีสำหรับข้ามานานเกินไป ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงล้อผมเล่นหรือไง ถ้าผมมีเวลาขนาดนั้น ผมคงไม่มาหาหนังสือในสมาพันธ์นักปรุงยาหรอก ก็ได้ ในเมื่อเจ้ายืนยันเช่นนั้น ข้าก็จะไม่ตามตื้อเจ้าแล้ว คนหนุ่มสาวสมัยนี้เขาไม่รู้จักยอมแพ้ หากไม่ล้มเหลว และได้รับรู้ถึงความยากของการสอบโต้วาทีสินะ พวกเจ้า เข้ามาได้ ประธานโอหยางที่ท่านบอกว่ามีคนต้องการสอบโต้วาที คือไอ้เด็กเหลือขอนี่เนี่ยนะ ไอ้หนุ่มที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบแต่กลับมาสอบโต้วาที แม้เขาจะเริ่มศึกษาการปรุงยามาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ แต่เขาจะรอบรู้มากแค่ไหนกันเชียว แม้ว่าจางซวนจะยังเด็ก แต่เขาก็รอบรู้เรื่องสมุนไพรอย่างถ่องแท้ ในการสอบข้อเขียนเขานั้นตอบถูกทุกข้อ อ๋อตอบถูกทุกข้อ แล้วยังไง การปรุงยาอยู่ที่ตัวบุคคล ไม่เพียงแต่ต้องรู้ชนิดและสรรพคุณของสมุนไพรเท่านั้น แต่ต้องรู้วิธีปรุงยาด้วย นั่นเขาจะไม่ฝันหวานไปหน่อยงั้นหรือที่คิดจะสามารถเป็นนักปรุงยาได้ด้วยความรู้พื้นฐานเล็กน้อยเช่นนั้นนะ เออ ถ้าอายุมันมีความสำคัญมากในการปรุงยา ทำไมพวกแกไม่ไปขอให้คนตายปรุงยาให้ล่ะ ยิ่งถ้าเป็นศพที่เป็นขี้เถ้าแล้ว คงจะดีขึ้นไปอีก อืมประธานโอหยางเรียกพวกท่านมา ไม่ใช่เพื่อให้มาคุยเรื่องอายุกันนะ แม้ข้าจะยังเด็ก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความสามารถในการปรุงยาของข้าด้อยกว่าพวกท่านเสียน้อย เจ้ากล้าเปรียบเทียบกับพวกเราเลยงั้นเหรอ ทั้งๆที่เจ้าเพิ่งขึ้นมาเป็นศิษย์ของนักปรุงยาได้ทว่าเจ้ากลับทำตัวโอหังและดูถูกพวกเราเลยงั้นหรือ เพจผู้แปล เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ